สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะไปรับชมคลิปวันนี้พี่หนิงก็พาทุกท่านมาชมเบื้องหลังการถ่ายทำมาชมห้องทำงานของพี่หนิงอรวีแม่บ้านอเมริกาค่ะวันนี้ขอเปิดห้องทำงานให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะคะวันนี้ก็มาพูดคุยกันอยู่ในห้องนี้เพิ่งจะอัดคลิปเสร็จนะคะแล้วก็คิดว่าวันนี้จะพาทุกท่านนะคะมาดูห้องทำงานก็พาทุกท่านดูห้องทำงานที่พี่หนิงเรียกว่าห้อง three in one ห้องนี้นะคะพี่หนิงก็ใช้ในการแต่งตัวด้วยนะคะแล้วก็ทำคลิปวิดีโออัดคลิปคุยกับเพื่อนๆนะคะเปลี่ยนมุมบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็เป็นห้องที่สำหรับใช้นวดนะคะกับเก้าอี้นวดไฟฟ้าด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญห้องนี้ก็ใช้เป็นห้องแต่งตัวค่ะ แต่งตัวกันที่นี่เลยทำงานกันที่นี่เลยนะคะแล้วก็พักผ่อนกันอยู่ที่ห้องนี้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะก็เป็นห้องเล็กๆของพี่หนิงค่ะที่พี่หนิงใช้มากที่สุดนะคะสำหรับห้องที่อยู่ในบ้านนะคะพี่หนิงก็จะอยู่แบบนี้นะคะอยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่ค่ะคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญพี่หนิงก็มีคาราโอเกะด้วยนะทุกคนนะคะคาราโอเกะค่ะสองเครื่องเลยทีเดียวนะคะเอาไว้ร้องรำทำเพลงพักผ่อนหย่อนใจนะคะพี่หนิงเป็นคนที่ชอบร้องเพลงถ้าเพื่อนๆที่ติดตามแม่บ้านอเมริกาก็จะรู้ว่าพี่หนิงเป็นคนชอบร้องเพลงนะคะไปค่ะไปฟังกันว่าวันนี้พี่หนิงจะคุยเล่าเรื่องประสบการณ์ให้กำลังใจแม่บ้านในต่างแดนกันยังไงไปรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Oravee Channel แม่บ้านอเมริกายินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยสบายๆคุยกันยามบ่ายๆที่สหรัฐอเมริกาวันนี้อากาศหนาวประมาณสิบสององศาค่ะอากาศเริ่มเย็นแล้วขอให้ทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศทุกคนนะคะดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพอบอุ่นร่างกายค่ะแล้วก็ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้านะคะสานฝันให้ตัวเองทำความฝันโดยการลงมือทำนะคะคุณผู้ชมชีวิตคนเรามันไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบนะคะ ต้นไม้เองก็ยังมีคดมีงอบ้างแต่ก็ยังมีความสวยงามในแบบฉบับของเขาบางคนต้นไม้สวยๆยังต้องการที่จะเอาต้นไม้มาดัดให้เป็นเป็นรูปร่างแบบนั้นแบบนี้ตามที่เราต้องการเพราะว่า ภายใต้ความที่ไม่เหมือนคนอื่นนี่แหละมันก็มีเสน่ห์ในตัวเองเหมือนชีวิตคนเรานะคะชีวิตเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเหมือนคนอื่นก็ได้นะคะแต่ว่าเราก็มีความสมบูรณ์แบบในแบบฉบับของเรา มันอยู่ที่ว่าเราพอใจแล้วเรามีความสุขไหมพี่หนิงจะคิดเสมอนะคะว่าคนเราไม่มีใคร perfect ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพียงแต่ว่า เราพอใจแล้วก็ยินดีกับสิ่งที่เรามีหรือเปล่านะคะ เราไม่ต้องเอาชีวิตเราไปเปรียบเทียบกับใคร แล้วเราไม่ต้องจำเป็นต้องเดินแข่งกับใคร แค่แข่งกับใจตัวเอง แข่งกับตัวเอง แล้วก็ทำฝันของตัวเองด้วยการลงมือทำนะคะ จะช้าบ้างเร็วบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ คนเราบางทีเราไม่จำเป็นต้องเดินเร็วเหมือนคนอื่นก็ได้ เราเดินช้าบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีความตั้งใจแล้วก็เดินนะคะ สานฝันทำในสิ่งที่เราตั้งใจเนี่ย สักวันหนึ่งก็ถึงเส้นชัยแน่นอน พี่หนิงคิดแบบนั้น คนเรานะคะมันอยู่ที่แนวคิด มันอยู่ที่ความคิดของเรา มันอยู่ที่ mindset ว่าเราจะจัดมันยังไง เราจะจัด mindset แบบว่าเป็น mindset positive หรือว่าจะจัด mindset ตัวเองมองโลกในแง่ลบ ถ้าเรามองโลกในแง่ลบ แล้วเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นเรื่องของตัวเองตลอดเวลาเนี่ย มันก็จะมีแต่ความหนักใจแล้วก็มีความทุกข์ใจ จนบางครั้งคนคนบางคนเนี่ยก็ชอบจะเอาเรื่องคนอื่นนะคะ มาเป็นเรื่องของตัวเอง เอาเรื่องคนอื่นมาพูดเยอะกว่าเรื่องของตัวเอง โดยลืมไปว่าตัวเองแท้ๆเนี่ยก็ไม่ให้ความสนใจกับตัวเองเลย สนใจกับเรื่องของคนอื่นมากกว่า เสียเวลากับเรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเองนะ ลืมใส่ใจตัวเองนะคะ ทำให้ชีวิตตัวเองนั้นนะ เอ่อ ไม่ ไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าความที่ว่าตัวเองไม่ใส่ใจนะคะ ถ้าเราใส่ใจตัวเราเองนะคะ ให้เยอะๆนะคะ เราจะมีความสุขเอง แล้วเราไม่จำเป็นต้องแสวงหาความสุขจากที่ไหนเลย ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองนะคะ ทุกอย่างมันเป็นของนอกกายนะคะ ถ้าเรามีแล้วเราไม่มีความสุขมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ เศรษฐีร้อยล้านพันล้านก็มีหลายคนที่มีเงินแต่ไม่มีความสุขนะคะ สู้เราอยู่แบบความสุขในแบบฉบับของเราเนี่ย พี่หนิงจะพูดเสมอว่าถ้าเราพอใจเราก็มีความสุขค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมมา อ่า พูดคุยกับอรวีวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเปิดใจนะคะ รับฟังทุกคนจะมี อ่า ข้อคิดเห็นมีแนวคิดที่ไม่เหมือนกัน แต่การคิดต่างไม่ได้ทำให้คนใดคนหนึ่งเสียหายนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะเปิดใจรับนะคะ กับความคิดเห็นที่แตกต่างจากเราหรือเปล่า บางคนก็จะมองว่า อ่า เราเนี่ยโลกสวยคิดมากคิดบวกไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็ อ่า จะสร้างภาพให้กับตัวเองดูดีหรือเปล่านะคะ มันก็อยู่ที่แนวคิด ถ้าคุณคิดแบบนั้น พี่หนิงก็อยากจะให้คุณจัดแนวคิดของคุณใหม่ จัด mindset ในชีวิตของคุณใหม่ มองโลกใบนี้ให้กว้างขึ้น มองโลกใบนี้ให้มันสวยงามนะคะ แล้วชีวิตเราจะมีความสุข ถ้าเราไปมองคนนู้นคนนี้ร่ำรวยนะคะ เขาจะซื้อ เอ่อ ทองใส่ เขาจะมีสร้อยแหวนเพชรใส่ก็ไปเอาเรื่องของเขามาพูด เอาเรื่องของเขามาเป็นประเด็นในชีวิตของตัวเองนะคะ พี่หนิงไม่อยากจะบอกว่าคนคนนั้นอิจฉาคนอื่นนะคะ เพียงแต่ว่าพี่หนิงอยากให้มองเรื่องของคนอื่นที่ประสบผลสำเร็จเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจนะคะ อย่าแซ่ อย่าสร้างแรงกดดันให้กับตัวเองนะคะ พี่หนิงจะบอกตลอดเลยนะคะว่า อย่าเอาเรื่องที่คนอื่นมี หรือว่าคนอื่นดีกว่าเราเนี่ย มาเป็นความริษยา เอาความอิจฉาริษยานะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะ อย่าอิจฉาเขา เพราะว่าการอิจฉาเขาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเกิดการ สร้างแรงแรงกดดันให้กับตัวเองนะคะ ว่าทำไมตัวเองทำกับเขาไม่ได้ ใจบอกว่าปากบอกว่าไม่ได้อิจฉา แต่ใจลึกๆอ่ะอิจฉาเขา ถึงได้พยายามที่จะเอาเรื่องราวของเขาเนี่ยมาพูดหรือมาทำให้เขาด้อยค่านะคะ ในสายตาของคนอื่น พี่หนิงถือว่า อยากให้จัด mindset ใหม่ การเป็นเมียฝรั่งเรามาอยู่ประเทศที่เจริญแล้ว เราก็อยากให้จิตใจเราเจริญด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับมาดามนะคะ เมียฝรั่งทุกท่านเลยค่ะ ที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน พี่หนิงเองเนี่ยก็เคยต่อสู้กับจิตใจตัวเองมามากเหมือนกัน ในช่วงปีแรกมาเข้ามหาลัยชีวิตนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยลำบากใจมากๆจะอยู่ยังไงนะคะ ปรับตัวทุกอย่างแล้วก็ต้อง จัดจัดการกับจิตใจตัวเองจนกระทั่งผ่านช่วงนั้นมาได้ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ หลายคนจะบอกว่าชีวิตอยู่เมืองนอกนี่ลำบากทำงานเยอะแล้วก็ไม่มีเวลาเลยนะคะ แต่ว่าไม่ว่าเวลาเราจะมี แค่ไหนนะคะ มันก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหนึ่งวัน พี่หนิงเลยอยากจะบอกให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดใหม่ว่า เราจะทำอะไรก็ช่างในหนึ่งวันเนี่ยนะคะ อย่างหนึ่งเลยที่เราห้ามลืมเด็ดขาดก็คือหาความสุขให้กับตัวเอง ครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงก็ยังดี อะไรก็ช่างนะคะ แต่ละคนก็จะมีการหาความสุขที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นความสุขของเรา อะไรที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เราทำในแต่ละวัน พี่หนิงเองก็มีงานภาระหน้าที่เยอะแยะมากมายในแต่ละวันเหมือนกันค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยลืมเลยก็คือไม่ลืมที่จะให้ความสุขกับตัวเอง วันหนึ่งพี่หนิงอาจจะครึ่งชั่วโมงนึงเอาจะเปิดเพลงฟังซะหน่อย เอาเสียบหูฟัง ฟังเพลงร้องเพลงอะไรที่เราชอบ บางทีก็ทำเล็บบ้างอะไรบ้างนะคะ บางทีก็ ถ้ามีเวลานะคะ หรือว่ามีเวลาเยอะขึ้นมาหน่อยนะคะ ถึงหนึ่งชั่วโมงก็สามารถที่จะ ดูแลผิวพรรณตัวเองอะไรแบบนี้ คือให้ความสุขกับตัวเอง แต่ ถ้าเกิดว่าเราต้องได้ไปทำงานข้างนอกนะคะ อะไรที่เราสามารถที่จะเบรกให้กับตัวเองบ้าง อาจจะไปนั่ง coffee shop นะคะ ในที่ทำงานนะคะ เป็น coffee break ไปนั่งดื่มกาแฟ กินขนมสักชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ย เพื่อผ่อนคลาย เพื่อความสุขของตัวเองบ้าง ไม่ใช่ว่า ทำงานจนลืมให้ความสุขกับตัวเองนะคะ เพราะว่าความสุขมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะวิ่งหาเขาไหมนะคะ เขาไม่เคยที่จะวิ่งหาเราหรอก เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรคือความสุขนะคะ พี่หนิงก็จะเป็นคนที่มองโลกแบบนี้ มองชีวิตเป็น positive เพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันมีภาระหน้าที่มากมาย ความคิดมันเยอะ แล้วก็ ปัญหาชีวิตมันเยอะอยู่แล้ว แต่ละคนเนี่ยมาดามแต่ละท่านนะมาเริ่มมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศเนี่ยทุกคนก็มาพร้อมกับปัญหา มาพร้อมกับภาระหน้าที่อยู่แล้วนะพี่หนิงเข้าใจนะคะ ทุกคนก็จะมีภาระหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป อย่างตัวพี่หนิงเอง พี่หนิงก็ยังมีภาระหน้าที่ที่จะต้องดูแลหลานตัวเล็กๆนะคะ ก็เหมือนกับเป็นลูกสาวพี่หนิงเองเลยนะคะ ก็ดูแลเขานะคะ จะต้องส่งเขาเรียนจนเขาจบสูงที่สุดเท่าที่เขาต้องการนะคะนั่นก็คือภาระหน้าที่ของเรานะคะ แต่ว่า เราทำด้วยความเรามีความสุข เราก็จะไม่รู้สึกเหนื่อยเลย บางครั้งชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเราต้องมานั่งอธิบายให้กับทุกคนฟังว่าเราเป็นคนแบบไหนนะคะ มันก็จะเป็นการยุ่งยากแล้วก็ลำบากใจในการที่จะต้องมาฟังคนเยอะๆนะคะ มาฟังคำถามกับคนมากมาย บางทีการฟังคนเยอะนะคะ มันก็อาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรานะคะ สร้างแรงผลักดันให้กับเรานะคะ move on หรือไปสานฝันให้กับตัวเองได้เร็วขึ้น แต่บางครั้งการที่เราฟังคนอื่นมากเกินไป มันก็ทำให้กดดันกับตัวเอง อย่างที่พี่หนิงเคยบอกไว้ว่า ถ้าเราฟังคนอื่นเกินไป บางทีมันก็ ทำให้ตัวเองเนี่ยกดดันในชีวิตนะคะ เพราะว่าถ้าเราต้องวิ่งตามคนอื่น เดินตามคนอื่นนะคะ มันเหนื่อย แต่ถ้าเราวิ่งตามเดินตามความฝันของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองนะคะ เรารู้ว่าตอนไหนเราควรจะวิ่ง ตอนไหนที่เราควรจะหยุดพักเหนื่อย เราจะรู้ตัวเราที่สุด เราจะไม่เหนื่อยเลยนะคะ คนเราอาจจะเดินช้านะคะ กว่าคนอื่นบ้างนะคะ ความสำเร็จของเราพี่หนิงเคยพูดนะคะว่าความสำเร็จของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเร็วเหมือนคนอื่นก็ได้ ช้าบ้างแต่ใช่ว่าจะไม่สำเร็จ พี่หนิงจะถือคตินี้ตลอดเลยนะคะ ว่าชีวิตคนเราเนี่ยจะให้เหมือนคนอื่นไม่ได้นะคะ จะไปทำตามคนอื่นไม่ได้ คนอื่นที่เราเห็นเนี่ยคนไหนดี คนไหนประสบผลสำเร็จ เราเก็บไว้มาเป็นแรงบันดาลใจ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นแรงกดดันให้กับตัวเอง แล้วมาคิดว่าตัวเองทำไมไม่ดี ทำไมไม่ทำไม่ได้เหมือนเขา ทำไมไม่ประสบผลสำเร็จเหมือนคนอื่น สร้างแรงกดดันให้กับตัวเอง อย่างนั้นมันก็จะเป็นทุกข์นะคะ พี่หนิงเคยบอกว่ารักตัวเองนะคะ ก็ต้องทำให้ตัวเองมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นร่างกายความคิดนะคะ ทุกอย่างจะต้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเราไม่รักตัวเองแล้วใครจะมารักเรานะคะ ไม่มีคำว่าตลอดไปกับใครนะคะ ไม่มีไม่มีความไม่มีความจริงค่ะ เรื่องเรื่องเรื่องที่ว่าใครจะมารักเราตลอดไปนี่ไม่มีจริงนะคะ สำหรับพี่หนิงนะ พี่หนิงก็บอกตัวเองว่า อะไรก็ช่างมันอยู่ที่ตัวเรานะคะ อย่างภูเขาเองเนี่ยสูงแค่ไหนนะคะ ภูเขาก็ไม่มาบอกว่า เขาสูงแบบนี้นะ แต่คนต่างหากแหละที่ไปบอกว่าภูเขาสูงเสียดฟ้านะคะ น้ำทะเลเขาก็ไม่มาพูดว่าเขานี่กว้างใหญ่แค่ไหน แต่คนก็บอกว่า ทะเลกว้างใหญ่ไพศาล มหาสมุทรกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ ซึ่งมหาสมุทรหรือทะเลเองเขาก็ไม่เคยมาบอกให้ใครมาบอกเขาว่าเขากว้างใหญ่แค่ไหนนะคะ คนต่างหากที่เป็นคนกำหนดนะคะ เป็นคนวัดชี้ชะตาให้กับคน เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนความคิดใหม่เลยที่ว่าเรานะคะจะไม่เอาชีวิตเรานี่ไปวัดกับใครนะคะ หรือไม่เอาไม้บรรทัดไปวัดชีวิตเนี้ยกับใคร อย่าไป วัดชีวิตคนอื่นว่าคนนั้นเป็นแบบนั้นคนนั้นเป็นแบบนี้นะคะ ชีวิตเมียฝรั่งเนี่ย ที่คนมองว่าสุขสบายนะจริงๆแล้วนะทุกคนมาพร้อมกับปัญหามาพร้อมกับภาระนะคะ มาภาระความรับผิดชอบ มันจะมากมันจะน้อยมันอยู่ที่ครอบครัวว่าเรามาจากครอบครัวแบบไหน เรามาจากพื้นฐานครอบครัวยังไง ถ้าเรามาจากครอบครัวที่เราลำบาก เราเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว มันก็จะเป็น ภาระที่ยิ่งใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าเราภูมิใจในภาระที่เรามีเนี่ยเราจะทำงานด้วยความ ขยันแล้วก็มีมานะเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเหนื่อยเลย เราจะรู้สึกภูมิใจว่าเราผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยนะผู้หญิงที่คนเนี้ยข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเมืองไทยเนี่ยมาสร้างฝันให้กับครอบครัว มาหาบ้าน หารถ หาที่ไร่ที่นาให้พ่อให้แม่ ให้บุพการีของเราเนี่ย ภูมิใจในตัวเองนะคะ ให้กำลังใจกับตัวเองมากๆนะคะ อย่า อย่ามองตัวเองอย่าทำให้ตัวเองมีความรู้สึกแย่นะคะว่าตัวเองเหนื่อยนะคะ ให้ภูมิใจว่าเราทำได้ ทำไมผู้หญิงไทยคนนี้อดทนจริงพูดกับตัวเองเลยพี่หนิงเคยบอกตัวเองเลยตลอดนะเคยบอกกับหลายหลายคลิปที่ผ่านมาว่า มองกับตัวเองนะมองในกระจกแล้วพูดกับตัวเองว่าวันนี้เหนื่อยไหมเหนื่อยก็พักนะอยากกินกาแฟไหมกินนะไม่ใช่ว่ามัวทำแต่งานไม่ทำอะไรแล้วก็บอกกับตัวเองว่าคุณเก่งนะเธอเก่งมากเลยเธอมาอยู่ยังไงเนี่ยเมืองนอกเนี่ยมาอยู่ยังไงเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลมายังไงมาทำงานวันหนึ่งแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงเนี่ยมาทำได้ยังไงอากาศก็หนาวอาหารการกินก็ไม่มีมากมายเหมือนที่เมืองไทยความคิดถึงความเหงาคิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวอีกบางคนก็ทิ้งลูกไว้เล็กๆไว้ที่เมืองไทยก็มีบางคนก็พ่อแม่เจ็บป่วยเงี้ยก็ต้องมาทำงานเพื่อที่จะส่งเสีย ส่งเงินไปให้กับทางบ้านนะคะเพราะฉะนั้นพี่หนิงอยากบอกว่าให้บอกกับตัวเองว่าเธอเก่งนะเธอเก่งมากเลยเธอดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวเธอซื้อบ้านซื้อรถเธอสานฝันให้กับครอบครัวได้สำเร็จนะเธอเก่งฉันขอปรบมือให้เธอนะให้กำลังใจกับตัวเองนะคะทุกคนนะคะน้องๆทุกคนที่กำลังจะเดินทางเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนมาเข้ามหาลัยชีวิตนะคะก็ขอให้ทุกคนสู้นะคะพกความอดทนนะคะพกความหัวใจที่เข้มแข็งมาด้วยนะคะถ้าเราท้อเมื่อไหร่นะคะชีวิตเราไม่มีทางที่จะ move on ไปข้างหน้าได้ความสำเร็จไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่เดินเร็วเสมอไปค่ะบางครั้งเราอาจจะเดินในแบบที่ที่เราอยากจะเดินนะคะเพียงแต่ว่าเราเดินไม่ต้องเด่นไปกว่าใครเราเดินอย่างมั่นใจสักวันหนึ่งเราก็จะไปถึงเส้นชัยเองพี่หนิงเคยพูดเสมอนะคะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปยืนอยู่ในจุดที่คนอื่นยืนก็ได้เราไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างเหมือนที่คนอื่นมีก็ได้แต่เราพอใจเรามีความสุขในจุดที่เรายืนอย่างบางคนอาจจะบอกว่าเขามีปัญหาเยอะมากมายนะคะแล้วเราชอบที่จะเอาปัญหาของเพื่อนมาคิดแล้วก็มาแก้ปัญหาช่วยเพื่อนนะคะบางครั้งพี่หนิงจะบอกกับตัวเองเลยนะคะว่าปัญหาของเพื่อนบางครั้งเพื่อนมาปรึกษาเราเนี่ยเราก็รับฟังนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปแก้ปัญหาแทนเพื่อนได้แต่เราสามารถเป็นผู้รับฟังที่ดีได้เพราะว่าบางบทเรียนบางปัญหาเนี่ยคนคนนั้นเขาจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเขาเองนะคะบางครั้งเราก็เป็นผู้ฟังที่ดีนะคะแล้วก็ให้กำลังใจบ้างปลอบใจบ้างแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแนะนำหรือไปชี้ช่องทางให้เข้าไปทางนั้นทางนี้ในแบบที่เราอยากให้เป็นเพราะว่าชีวิตแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันการดำเนินชีวิตยิ่งโดยเฉพาะชีวิตคู่เนี่ยค่ะแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงไม่สามารถที่จะเอามาเอาใครมาเป็นบรรทัดฐานในชีวิตได้เลยไม่สามารถที่จะหยิบยกประเด็นของใครมาเป็นตัวอย่างในชีวิตให้เลยเพราะว่าแต่ละคน แต่ละชีวิตคู่เนี่ยมันแตกต่างกันค่ะ มันไม่มีทางที่จะ นำมาใช้หรือมา ใช้กับตัวเองได้เลยนะคะ แต่ว่าการที่เราได้รับฟังปัญหาจากเพื่อน แล้วก็เพียงเอาปัญหาของเพื่อนมา มาไว้เป็น เพื่อเตือนสติตัวเองว่าถ้าเกิดปัญหาแบบนี้กับเราเราควรจะทำแบบไหนนะคะ พี่หนิงจะบอกเสมอว่าปัญหาแต่ละคนเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็ไม่สาเราไม่สามารถแก้ปัญหาแทนเขาได้ แต่ว่าเขาจะเรียนรู้จากปัญหานั้น แล้วเขาจะสามารถตอบโจทย์ชีวิตเขาเองได้ว่าปัญหาที่เขาเกิดเนี่ยเขาบางทีเขาต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง บางคนเราไม่รู้หรอกเพราะว่าเราไม่ได้ไปอยู่ในสถานการณ์นั้น เราไม่ได้ไปอยู่ในจุดจุดนั้น เราไม่ได้ไปยืนอยู่จุดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นพี่หนิงบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปยืนในจุดที่คนอื่นเป็น เราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเหมือนคนอื่น คนอื่นมีรวย มีเงินทอง มีทรัพย์สินมากมายนะคะ เราก็ยินดีกับเขานะคะ แล้วก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นแรงบันดาลใจ มาอย่าทำให้สิ่งเหล่านั้นมากดดันตัวเองนะคะ พี่นิ้งจะบอกตัวเองเสมอว่า ดีใจกับเขาจังเลย บางครั้งดูคลิปวิดีโอของคนคนหนึ่งที่เขาประสบผลสำเร็จเนี่ย รู้สึกแล้วก็ดูไปแล้วก็ยิ้ม อุ้ยเขาทำได้ เราอยากทำแบบนั้นจังเลย มันเป็นแรงบันดาลใจ มันไม่ได้อิจฉาเขาเลยนะคะ เราทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราดูคลิปนั้นแล้วเรายิ้มนะคะ แทนที่เราจะเอาเพื่อนนะมาพูดนะ บางคนบอกว่าเห็นเพื่อนเมียฝรั่งด้วยกันเนี่ยถือกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ใส่เพชรนะคะ ใส่ตุ้มหูเพชร ใส่แหวนเพชรอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะชอบเอาเพื่อนไปพูดว่าอวดรวยนะคะ พี่หนิงบอกเลยนะคะว่าบางครั้งเนี่ยต้องเข้าใจนะคะ ต้องคิดให้มาก ต้องมองโลกให้กว้าง ต้องคิดระยะทางของชีวิตนะ เราเนี่ยเหนื่อยมาแค่ไหนแล้ว บางคนมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย สิบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีแล้ว แล้วทำไมเขาจะให้รางวัลกับตัวเองชีวิตไม่ได้ เขาอยากจะซื้อ แหวนเพชรใส่สักวงหนึ่ง อยากจะซื้อสร้อยเพชรใส่ อยากจะมีตุ้มหูสวยๆใส่ ซื้อโทรศัพท์ดีๆใช้สักเครื่องหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจ เป็นกำไรชีวิตให้กับตัวเอง เขาไม่ได้อวดรวยนะคะ แต่ว่าเขาสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะ มองกลับกัน ถ้าตัวคุณเองนะคะ ซื้อให้กับตัวเองบ้าง คุณก็ต้องภูมิใจในตัวเอง เพราะว่า เราได้สร้างความสุขให้กับตัวเอง ไม่ว่าความสุขนั้นจะเกิดจากคุณสามีนะคะ คุณพ่อบ้านของเรานะคะ เป็นคน support นะคะ หรือเราจะซื้อด้วยตัวของเราเอง มันก็เป็นความสุขที่เราได้รับใช่ไหมคะ ถ้าเราได้สามีที่พร้อมนะคะ ที่จะซื้อให้เราหรือ support เรานะคะ แล้วก็จงดีใจนะคะกับโชคชะตาหรือว่าเรามีสามีที่ support เรานะคะ แต่การที่บางท่านสามีไม่ได้ support ไม่ใช่ว่าสามีไม่มีนะคะ แต่ว่า ปัญหาของครอบครัวแต่ละครอบครัวภาระรับผิดชอบของแต่ละครอบครัวนี่เขาจะมีนะคะ มีเป้าหมายนะคะ มีการใช้เงินที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็จะรู้ว่าอันไหนสมควรจะใช้ตรงไหนนะคะ บางทีเราไม่สามารถที่จะไปดูเงินในกระเป๋าของคนได้ เราไม่จำเป็นที่จะไปบอกว่าคนนั้นรวยนะ คนนี้ไม่มี คนนี้จน คนนี้แบบนี้ อย่าไปใช้ไม้บรรทัดวัดชีวิตคนอื่น เพราะว่าคนแต่ละคนก็จะมีการดำเนินชีวิตที่ เป็นตัวของตัวเองในแบบฉบับที่ตัวเองต้องการ เพราะว่าชีวิตเราลิขิตเอง พี่หนิงเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่าความสำเร็จเนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินเร็วก็ได้ นะคะ เพียงแต่ว่า เราเดินอย่างไม่ประมาทนะคะ เดินให้เป็น เดินโดยที่ไม่ต้องให้เด่นกว่าใคร เดินให้เป็น เดินไม่หลงทาง เราต้องถึงเส้นชัยแน่นอน พี่หนิงขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่บ้านในต่างแดนทุกท่านนะคะสะใภ้ในต่างแดนทุกคนนะคะ ที่มาเข้ามหาลัยชีวิตนะคะ มาเริ่มต้นมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะ ในต่างประเทศนะคะ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่มีความสุขนะคะ คิดอะไรก็ขอให้สมหวังดัง สมความมุ่งมา่ปรารถนาชีวิตคนเราก็มีอุปสรรคเป็นธรรมดา แต่ให้อุปสรรคนั้นเป็นแรงบันดาลใจ และก็จงภูมิใจในตัวเองว่าเราเป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงที่สามารถดูแลครอบครัว ดูแลภาระต่างๆที่เมืองไทยได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ ให้กำลังใจกับตัวเองให้มากๆ แล้วก็เสริมสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง ชีวิตแต่ละคนนะคะ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ พี่หนิงเคยพูดเสมอว่า ทุกคนมาพร้อมกับปัญหา มาพร้อมกับภาระที่ต้องรับผิดชอบ ภาระนี้ใหญ่หลวงนัก ทำยังไง เราจะให้คนอยู่ข้างหลังเรานี่มีความสุข ทำยังไงเราจะให้พ่อแม่เรายิ้มได้ ทำยังไงเราจะให้ครอบครัวเรามีหน้ามีตา มีสังคมที่ดี มีความเป็นอยู่ที่ดี ทุกคนรู้ว่าแต่ละคนมีเป้าหมายชีวิตยังไง พี่หนิงขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่บ้านนะคะสะใภ้ต่างแดนทุกคน ขอให้มีพลังใจที่เข้มแข็งนะคะ ก็ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามาเป็นกำลังใจมาร่วมรับฟังเรื่องราวการพูดคุยกับอรวีแม่บ้านอเมริกา ขอบคุณจากใจสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามากดติดตามมารับฟังมาเป็นกำลังใจให้พี่หนิงนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอของแม่บ้านอเมริกา พี่หนิงต้องการที่จะแชร์เรื่องราวประสบการณ์นะคะ ในแง่คิดแง่มุมของตัวเอง ความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็แชร์เรื่องราวมาให้กับทุกคนได้รับฟังนะคะ ถ้าเปิดใจทุกคนก็จะอาจจะได้รับฟังประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อยจากคลิปของพี่หนิงอรวีแม่บ้านอเมริกา ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่หนิงด้วยนะคะ ทุกคนก็รักษาสุขภาพค่ะ อากาศหนาวแล้วนะคะ เริ่มหนาวแล้วเข้าฤดู fall แล้วก็รักษาสุขภาพค่ะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็อย่าลืม รักตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ให้กับความให้ความสุขกับตัวเองให้มากๆนะคะ ในแต่ละวันทำอะไรมากมายแค่ไหนก็อย่าลืมทำความสุขให้กับตัวเอง ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณมากมายที่ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ